ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้วันอะไรลูก เด็กๆคะวันนี้วันอะไรคะ
วันอังคารครับ
วันอังคารที่
คุณครูคะสวัสดีค่ะ
ตอม วันอังคารที่เท่าไหร่คะ
วันอังคารที่สามครับ
ยี่สิบสามพฤศจิกายน พศ
คุณครู ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวาน
วันหน้าน้อง
เมื่อวานใครสอนเด็กๆค่ะ เมื่อวานคุณครูไม่ได้สอน คุณครูไม่สบาย เมื่อวานเรียนกับใครคะ เรียนกับครูอะไร
นะครับเมื่อวานเรียนกับครูอะไรนะ
ข้าวสวยเมื่อวานเรียนกับครูอะไร ตายแล้วครูปุ๊กเสีย
จำไม่
ครูปุ๊กเสียใจตายเลยจำชื่อเด็กๆจำชื่อครูปุ๊กไม่ได้
ครูบุ๊คครับ
โอ้ เมื่อวานครูปุ๊กสอนเรื่องอะไรไปคะ ตอนนี้เราเรียนในหน่วยเรื่องอะไรอ่ะ
หนู หนู นี่
โ
ครับลูกเด็กๆเมื่อวานเรียนเรื่องอะไรค
นี่
ค
ะ
รับ รักป่าบางกงครับ
ใช่ค่ะอาชีเมื่อวานเราสัปดาห์นี้เราอยู่ในหน่วยเรารักบางปะกง เอาละค่ะมาดูเนื้อหาของวันนี้กัน มาแล้ว
โอ้ยไม่เอา
มันก็มี
เอาละค่ะ
มาถึงก็มีเลขเลยแล้วก็แม่น้ำบางปะกง
เด็กๆคะสัปดาห์นี้นะคะเราอยู่ในหน่วยกิจกรรมเสริมประสบการณ์เรารักบางปะกง
แม่ดู
เมื่อวานเด็กๆน่าจะเรียนไปแล้วสำหรับเนื้อหาเรารักบางปะกงบางส่วนวันนี้คุณครูบอมจะมาสอนเกี่ยวกับ การเปรียบเทียบจำนวนจากภาพค่ะวันนี้เราจะเรียนคณิตศาสตร์กัน โอเคพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมเนาะเอาละค่ะวันนี้ ดูเลยนะคะ สิ่งที่เราจะเรียนกันก็คือเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือว่าเท่ากับ
อันนี้ยังไง
เท่ากับมากกว่าน้อยกว่าเครื่องหมายเท่ากับมีลักษณะเป็นยังไงคะนี่ค่ะ
ขีดครับ
ขีดล่างขีดบนฟันจระเข้ขีดล่างขีดบนแบบนี้เครื่องหมายเท่ากับ
มีขีด
เครื่องหมายเท่ากับแสดงว่า สองฝั่งนี้มันจะต้องทำไมคะ
เท่ากัน
เท่า
มีจำนวนที่เท่ากันค่ะส่วนอันนี้เครื่องหมายมากกว่า ปากกว้าง
ไปทางข้างหน้า
จะหันไปทางเลขที่เยอะกว่า ส่วนปากแหลม จะหันไปทางน้อยกว่าอ่าเด็กๆดูอันนี้คือหมายมากกว่านี่คือเครื่องหมาย
น้องเรียนอยู่
น้อยกว่า เอาละค่ะเรามาดูกัน
อืม
เขาบอกว่าให้เด็กๆเปรียบเทียบจำนวนจากภาพ เอาละค่ะ มีเครื่องหมายอันนี้อะไรคะ
อันนี้เครื่องหมาย
น้อยกว่า
น้อยกว่าครับ
เท่ากับ แล้วก็มากกว่า
เท่ากัน
เท่ากันครับ
ก็นับสิ
วิธีการทำเราจะต้องทำยังไงคะนับภาพดอกไม้ค่ะเอาล่ะทีนี้เรามานับฝั่งนี้ก่อน
ดอกไม้ ห้าดิ
ดอกไม้มีทั้งหมดกี่ดอกคะเด็กๆนับซิ
สี่ห้า
หนึ่ง
ห้า
ด้านหลังอ่ะ
หนึ่ง
เก้าค่ะ
ดอกไม้มีกี่ดอกคะ
เก้า เก้าค่ะ
เท่ากันครับ
ไม่ใช่ นับทีละฝั่งค่ะเข้าสวยนับฝั่งนี้ก่อนฝั่งเห็นลูกศรคุณครูไหมคะฝั่งนี้มีกี่ดอก
มีกี่ดอก
ห้าดอกครับ
ฝั่งละห้า
ห้าดอก
อะไรเดี๋ยวคุณครู นี่ก่อน ฝั่งนี้มีทั้งหมดกี่ดอกคะ
สี่ดอกค่ะ
ห้าดอก คุณครูหาปากกาก่อน
เปิดมือ
เอาละค่ะทีนี้เรามานับฝั่งนี้กันเอานับพร้อมๆกันนะคะหนึ่ง
สองหนึ่ง
ชี้มีสมาธิ
สาม สี
สอ่งสี
สาม่
ฝั่งนี้มีทั้งหมดกี่ดอกคะ
ห้า ห้าดอกครับ
ฝั่งนี้มีทั้งหมดห้าดอกเพราะฉะนั้นตรงกลางตรงนี้ต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะ
หน้าแม่ทำไมให้มองโทรศัพท์มองครู เครื่องหมายอะไร
เครื่องหมายอะไรคะมากกว่าเท่ากับหรือว่าน้อยกว่า
สี่
กับ
เท่ากับ
ครับ
เครื่องหมายเท่ากับค่ะเห็นไหมคะห้า เท่ากับห้า เอานะตั้งใจดูนะคะข้อต่อไปอ่าดูข้อนี้ เอาละค่ะข้อนี้เดี๋ยวเรามานับรถไฟทีละคันรถไฟคันนี้อ่านับพร้อมๆกัน
หนึ่ง
สอง
สอง สาม
สี่
สี่
หก รถไฟฝั่งนี้มีกี่คันคะ
หก หกอันครับ
หกคันแล้วฝั่งนี้ละนับฝั่งนี้สิคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เท่าไหร่คะ
หกครับ
หก
เพราะฉะนั้นถ้าหกกับหกมันเป็นยังไงคะ
ก็หมาย
ไหน
ต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะข้าวสวย
เครื่องหมาย ข้างหน้ากี่อันเครื่องหมายเท่ากับ
เออ
เท่ากับ เครื่องหมายเท่ากับ
สอง เท่ากับ
โอ๊กไม่ใช้ปากกาครับซินโอ๊กดูคุณครูครับ โอเค อ่ะต่อไปค่ะทีนี้เราต้องนับใครก่อนคะนับเด็กๆก่อนมีทั้งหมดเด็กๆกี่คนเอานับเลยค่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
ต้องใส่เลข
สี่ค่ะ
อ่ามีเด็กสี่คนแล้วอีกฝั่งหนึ่งมีเด็กกี่คนคะ
สี่
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งคนฝั่งไหนมากกว่า
ฝั่ง
อ่า
ผู้ชาย
สี่มากกว่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่เครื่องหมายมากกว่าหันไปทางเลขสี่ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะปากกว้างจะต้องหันไปทางเลขสี่ อ่ะละค่ะต่อไปเด็กดูนะ อ่ะมานับขนมเค้กกันค่ะอ่ะนับเลยค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
หนึ่งสองสามสี
สี่
สี่ ห้า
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 หก
หกขนมเค้กฝั่งนี้มีกี่ก้อนคะ
หกก้อน
หก
หกก้อนอ่าคุณครูปุ๊กคุณครูเขียนเลขผิดขออนุญาตค่ะ
สอง ห้า หนึ่ง ห้า
เดี๋ยวนะคะเลข ค่ะ อ่ะค่ะมีทั้งหมดกี่อันนะ เอาไห ย
หกครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หก
หกฝั่งนี้มีทั้งหมดหกอันค่ะ ส่วนฝั่งนี้ล่ะคะนับ หนึ่งอาชีนับสิลูก
สอง
สอง
สาม สี่ ห้า
ฝั่งนี้มีทั้งหมดกี่อันคะ
ห้าครับ
ห้าอัน เพราะฉะนั้นปากกว้างต้องหันไปทางไหน
หางไปทางเลขหกครับ
อ่า เก่งมากค่ะ ข้อต่อไป พระจันทร์ค่ะ เรามานับพระจันทร์กัน อ่านับค่ะหนึ่ง
สอง สาม
สาม พระจันทร์ฝั่งนี้มีกี่ดวงคะ
สามครับ
สามดวงค่ะเอาละค่ะ มานับอีกฝั่งพร้อมๆกันเอานับ
หนึ่ง
เลขแปด
สอง สามสี่
สอง
ห้า หกเจ็ด แปด
แปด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 
เก้า
มีกี่ดวงคะ
เก้าดวงค่ะ
แปดดวงค่ะแปดเพราะฉะนั้นปากกว้างต้องหันไปทางเลข
เก้าดวงครับ เลขแปดครับ
อ่าดูซิใช่ไหม อ่า ใช่ค่ะ ต่อไป อ่าคราวนี้เรือเพียบเลย มานับเรือกันเรือ อ่านับเลยค่ะเด็กๆ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง สาม
สาม
มีเรือทั้งหมดกี่ลำคะ
สามลำครับ
สอง
สามลำ เอาละค่ะ ทีนี้มานับอีกหนึ่งฝั่ง
หนึ่ง
หนึ่ ง
หนึ่ง
สอง สา
สาม
ม
สี่
ห้า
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 หก
เจ
เจ็ด
ด
หกแปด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 
มีเท่าไหร่คะ
แปดค่ะ
มีแปด เพราะฉะนั้นปากกว้างต้องหันไปทาง
เลขแปดครับ
ปากกว้างต้องหันไปทางเลขแปดค่ะ คำถามชวนคิดค่ะ ให้เด็กๆเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าเท่ากับให้ถูกต้อง อันนี้ต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะ
เท่ากับครับ
เท่ากับ
มีเหยือกหนึ่งใบ อีกฝั่งหนึ่งก็มีหนึ่งใบ เพราะฉะนั้นต้องใส่เครื่องหมาย
เท่ากับครับ
เท่า กับ
อ่า เก่งมากค่ะ ข้อต่อไป คำถามชวนคิด มีช้างทั้งหมดกี่ตัวฝั่งแรก นับแล้วบอกคุณครูเลยค่ะ
สองครับ
ฮะ
สองครับ
สองค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งล่ะคะ
สี่ค่ะ
สี่ อ่ะต้องใส่เครื่องหมายยังไงคะ
ใส่เครื่องหมาย
ใส่เครื่องหมายอะไร
หมาย หมายมาก
ปากแหลมหันไปทางไหนคะ
หันไปทางอันที่สี่ครับ
ปากแหลมนะ
ที่สี่
ปากแหลมนะ ปากแหลมหันไปทางไหน
อันที่
สี่
อันที่สี่
คุณครูถามว่าปากแหลมค่ะ ปากแหลมอันเนี้ย เนี่ยปากแหลมแหลม
ปากแหลม
ปากแหลมอันเนี้ย
ชี้ไปทางไหนเหรอ
อ่า ปากแหลมหันไปทางไหนคะ
ทางเลขสี่ครับ
อ่า ถ้าปากแหลมหันมาทางเลขสี่ก็เป็นแบบนี้ดิ ใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่หรอ
ไม่ใช่
ปากแหลมต้องหันไปทางไหนคะ
ทางเลขสองครับ
ใช่ค่ะ
ที่
ฟังคำถามคุณครูด้วย
ที่
คุณครูถามว่าปากแหลมหันไปทางไหน เพราะฉะนั้นคุณครูบอกว่า ปากแหลมต้องหันไปฝั่งมากหรือฝั่งน้อยคะ
ฝั่งน้อย
ฝั่งน้อยค่ะ
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นปากแหลมต้องหันมาฝั่งนี้ถึงจะถูกต้อง
ฝั่ง
อันนั้นมันคือปากอะไรคะ อันนี้ผิด อันนี้เนี่ยผิด เอาละค่ะ ต่อไป อีกข้อนึงนะ ฟังคำถามให้ดี
อันนี้อะไร
อ่ะเด็กๆนับโคมไฟเลยค่ะ ฝั่งแรกมีกี่ดวงคะ
หนึ่ง หนึ่ง
หกตัว
สอง สามสี่ ห้า หก
มีเท่าไหร่คะ
หกครับ
หกตัว
อีกฝั่งหนึ่งนะคะ
สาม
สามครับ
ทีนี้ปากแหลมต้องหันไปฝั่งไหนคะ
ฝั่ง
ไปทางเลข
ที่สามครับ
อ่าใช่แล้วค่ะ ปากแหลมต้องหันไปทางเลขสามปากกว้างหันไปทางเลข
หก
ถูกต้องค่ะ ทีนี้นะคะงานประจำวันนี้เขาบอกว่า
แนวกระดาษแล้ว
เอากระดาษมาเลยค่ะ เขาบอกว่าให้เด็กๆเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ให้ถูกต้อง
ดูคุณครูเรื่อง
เอาเลยค่ะวาดเลยค่ะ ข้อแรกวงกลมข้อที่สองสี่เหลี่ยมข้อที่สามสามเหลี่ยม เดี๋ยวเรามาใส่เครื่องหมายพร้อมๆกันวาดให้เสร็จก่อนนะคะ วาดเสร็จแล้วบอกคุณครู ทำตามแบบเลยนะคะ
นี่เขียนอะไร
ก็มันยังเขียน
ก็ใช่
ข้อแรกมีวงกลมทั้งหมดกี่อันคะฝั่งละ สามวงนะคะข้อที่สอง มีสี่เหลี่ยมฝั่งแรกสี่ฝั่งหลังสอง ข้อที่สามมีสามเหลี่ยมหนึ่งกับสามเหลี่ยมสาม ว่าเลยค่ะ เสร็จแล้วบอกคุณครูนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามา ทำพร้อมๆกัน
เอา น้อยกว่าหรือเยอะกว่าคะ
อะไรคะลูก
น้อยกว่าหรือเยอะกว่าคะ
อะไรอะคะ
น้อยกว่าหรือเยอะกว่าคะหันไปฝั่งน้อยหรือหันไป ฝั่งเยอะ
สวยว่าโจทย์ครบทุกข้อแล้วเหรอลูก
ค่ะ
ข้อที่สองน้อย
ลืมอีกอันหนึ่ง
วาดโจทย์ให้ครบทุกข้อก่อนนะคะวงกลมสามวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวาดให้ครบสามข้อก่อนนะ แล้วเดี๋ยวทำพร้อมกันค่ะ วาดทั้งสามข้อเลยนะคะ
วาดเสร็จแล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึง เอ่ออาชีพเสร็จยังลูกสามข้อ
ยังไม่เสร็จ เสร็จแล้วครับ
อ่ารอแป๊บหนึ่งอะตอมเสร็จหรือยังคะลูกสามข้อ
ยังค่ะ
อ่าเดี๋ยวคุณรอ ซินโอ๊คเสร็จหรือยังคะ รอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกัน เสร็จแล้วนะ เด็กๆค่ะ มาดูข้อแรกกัน ข้อแรก
แรกครับ
วงกลมฝั่งแรก มีกี่อันคะ
สามครับ
ฝั่งที่สองมีกี่อันคะ
นั่งเรียน
สามอันเพราะฉะนั้นเราต้องใส่เครื่องหมายอะไรลงไปคะ
ครับ
อ่าเราต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับ ข้อต่อไปค่ะสี่เหลี่ยมฝั่งแรกมีกี่อัน
สี่อันครับ
สี่อัน
อ่าฝั่งฝั่งหลังมีกี่อันคะ
สองอัน
สอง
สองอันเพราะฉะนั้นเราต้องหันปากกว้างไปทางไหน
เออ อันที่สองครับ
ปากกว้างนะ
ปากกว้างไป
อ่าถ้าอาชีบอกว่าให้หันปากกว้างมาอันที่สองมันก็จะเป็นแบบนี้
สี่ครับ
ถูกไหม
ปากกว้างไปอันที่สี่ครับ
ไม่ถูกค่ะ
อ่าไม่ถูกค่ะเพราะฉะนั้น
กว้างคือหน้าอันไหน
ปากกว้างต้องหันไปทางไหนคะอันที่สี่
อันที่สี่ครับ
ค่ะ
สี่
ถูก อันนี้ผิด
เดี๋ยวหนูให้คิดดูให้คิดดู
ถ้าอันไหนเป็น ถ้าอันไหนเป็นเส้นจะไม่ถูก
แล้วค่ะ
นี่ค่ะต้องอันนี้ถึงจะถูก อ่ะต่อไปค่ะสามเหลี่ยม ฝั่งนี้หนึ่งฝั่งนี้มีกี่อันคะ
สาม
สามครับ
เพราะฉะนั้นฟังคำถามคุณครูให้ดีๆนะเราจะหันปากแคบไปฝั่งไหน
อันที่สามครับ
อันที่สี่
อันไหนคะข้าวสวย
อันที่สามครับ
อันที่สี่
อ่ะฟังนะคะเด็กๆมีอันนี้หนึ
สาม อัน่ที่สามอันที่สาม
ง อันนี้หนึ่งอันนี้สาม นะ
อันที่สามค่ะ
คุณครูถามว่าคุณครูจะหันปากแหลมไปหาอันไหน
ไปหาอันที่หนึ่งครับ
ปากแหลม
อันที่หนึ่ง
คุณครูจะหันปากแหลมไปหาอันที่หนึ่งแบบนี้นี่คือปากแหลมถูกหรือผิดคะ
ถูกครับ
อ่าใช่ค่ะถูกต้องนี่ เอาละค่ะต่อไป งานวันนี้อันต่อไป ข้อที่หนึ่งทำแบบนี้เลยค่ะ ข้อที่สอง ข้อที่สาม
ลุกขึ้นได้หรือร้อนเลย
สามข้อนี้ทำเลยค่ะติวาดสี่เหลี่ยมเท่ากับ แล้วก็สี่สามข้อค่ะ
ที่ทวงไปเขาก็ไม่โอนนะ
ข้อ
วัน
ทำยังคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้หนึ่งข้อเอานะข้อที่หนึ่ง คุณครูว่าดาวสองดวง เอ แล้วเครื่องหมายอันนี้คือเครื่องหมายอะไรนะ เครื่องหมายอะไรคะ ข้อที่หนึ่ง
เท่ากับ
เครื่องหมายเท่ากับ คุณครูบอมก็ต้องวาด ดาวอีกสองดวงมันก็จะเท่ากัน
แม่ครับว่าจะ
สองเท่ากับสอง อีกสองข้อมีมากกว่ากับน้อยกว่าให้เด็กๆไปทำค่ะ อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งข้อ
ที่วายกัน ทำของตัวเองนี่ดี
เพราะฉะนั้นครูจะสมมุติให้
ไม่อดเลย
ให้เด็กๆดูอันนี้เขาบอกว่า ปากกว้างหันมาทางนี้ใช่ไหมคะอันนี้คุณครูก็จะต้องทำเป็นสามอัน จรวดอันที่
เอาเลยรีบทำ
รอหนูด้วย
หนึ่ง
ได้แค่
ค่ะคุณครู
นะ อันนี้จะให้เป็นการบ้านค่ะ
มาด้วย
อันนี้สาม ปากกว้างคุณครูหันมาทางนี้อันนี้คุณครูก็ต้อง หนึ่งอัน เห็นไหมคะสามมากกว่าหนึ่ง ส่วนเด็กๆไปวาดให้สวยๆนะอันนี้ยกตัวอย่าง ส่วนอันนี้สอง น้อยกว่า สี่ นี่เห็นไหมคะ สอง น้อยกว่าสี่ สามมากกว่าหนึ่งสองเท่ากับ สอง สวัสดีค่ะจบ จบแล้ว
ผม
เอาละทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมคะ เมื่อกี้ยกตัวอย่างไปครบทุกข้อแล้วให้เด็กๆวาดภาพให้สวยงามเลยค่ะให้ถูกต้องตามเครื่องหมาย ข้อแรกสองเท่ากับสองข้อที่สองตรงกลางนี้คือ ตรงกลางนี้คือเครื่องหมายค่ะ มากกว่าอะไรมากกว่าฝั่งฝั่งนี้ต้องมากกว่าฝั่งนี้ ข้อสามฝั่งนี้ต้อง น้อยกว่าฝั่งนี้ ทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมคะ จบ ทำได้ไหมคะเด็กๆ เท่ากับว่ามีการบ้านกี่ข้อคะ มีการบ้านสองข้อใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปวาดให้เป็นภาพสวยๆแล้วก็ระบายสีหนึ่งข้อมากกว่าหนึ่งข้อน้อยกว่า เอ่ออีกข้อหนึ่งอะครับซินโอ๊กที่ให้วาดรูปอะไรก็ได้อะสวยงามที่อันแรกเป็นเครื่องหมายเท่ากับ ข้อที่สองเป็นเครื่องหมายมากกว่าข้อที่สามเป็นเครื่องหมายน้อยกว่า เดี๋ยวเด็กๆไปวาดภาพใส่นะคะแล้วนับจำนวนเอาทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมคะ ข้าวสวยค่ะทำได้ไหมลูก
ทำได้ค่ะ
อาชีทำได้ไหมครับ
ได้ครับ
ซินโอ๊กอีกสามข้อละครับ วาดในสี่เหลี่ยมอ่ะ เอออะตอมทำได้ไหมคะลูก
ได้ค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมีการบ้านส่งคุณครูมีงานส่งคุณครูหกข้อนะ โอเคไหมคะ สามข้อคือวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอันนั้นใส่เครื่องหมายเฉยๆอีกสามข้อ ให้เด็กๆวาดภาพมากกว่าแล้วก็น้อยกว่านะคะโอเคไหมครับอาชิ
ครูแต่ผมวาดไม่ทันอ่ะ
วาดเองเลยไหนดูสิครับ อ่ะชี้วาดเองเลยลูกวาดรูปแล้วแต่หนูเลยข้อนี้ข้อที่สองใส่เครื่องหมายมากกว่าข้อที่สามใส่เครื่องหมายน้อยกว่า นะ ชี้หันมาใส่เครื่องหมายก่อนอ่ะ นี่ค่ะ ใส่ไว้เลยลูกเครื่องหมายสองอันเนี่ย เรียบร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรูปชี้วาดเองเลยนะคะ ถ้าใส่เครื่องหมายเรียบร้อยแล้วข้าวสวยใส่เครื่องหมายเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะเพราะฉะนั้นไปตั้งใจทำงานวาดภาพให้สวยแล้วระบายสีให้สวยนะคะ ส่งคุณครูดูในกลุ่มไลน์ด้วยนะ วันนี้คุณครูบอมไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะสวัสดีค่ะ